คุณเคยไปด่าใครหรือโดนด่าว่าโง่เหมือนควายหรือเปล่า เพราะเหตุไฉนอ่ะทำไมเวลาด่าใครว่าโง่เราถึงใช้คำว่าควาย เป็นการเปรียบเทียบ ควายมันทำอะไรผิดหรือควายมันโง่ยังไง แล้วเราใช้สัตว์อื่นไม่ได้เหรอหมูหมากาไก่นกเพนกวินไม่ได้เหรอ เพราะเหตุใด วันนี้ครับ TeacherBuff Podcast เราจะมาหาคำตอบกันว่าเหตุไฉนคนไทยเราถึงใช้ คำว่าโง่เหมือนควายในการด่า Ladies and gentlemen, now you are listening TeacherBuff Podcast. Let me tell you something. เรื่องอะไรที่ไม่รู้ ขอผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะ กับผม ชีพนกแจ่มใส สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ TeacherBuff Podcast EP แรกเลยปฐมฤกษ์เลยนะกันนะฮะ เรื่องนี้ฮะ EP นี้เราคุยกันเรื่องของเหตุไฉนคนไทยเราถึงด่าว่าโง่เหมือนควาย และทำไมต้องใช้คำ ว่าควายไปเปรียบเทียบกับคำว่าโง่ ควายมันมีลักษณะนิสัยยังไงหรือ ทำไมอ่ะสัตว์อื่นไม่ได้หรือไงหมูหมากาไก่อะไรประมาณนี้ ทีนี้เราลองย้อนไปดูแบบรากคำเลย โดยคำว่าควายเนี่ยมันเป็นคำไทยแท้เนาะ ใช้มาตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว ถ้าไปยึดถือตามความหมาย เราไปดูตามความหมายของ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานฉบับปีพุทธศักราช 2554 ฮะ ได้ให้ความหมายของคำว่าควายเนี่ย ไว้สองความหมายเลยฮะ โดยความหมายแรกเนี่ยก็บอกลักษณะทั่วไปฮะก็คือ ควายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดบาบิลัสบิบิลิสลิน เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดใหญ่กีบคู่ลำตัวสีดำเป็นลักษณะของมัน แต่ ความหมายอันที่สองฮะ คือ เป็นประมาณว่า ควายเนี่ย เป็นกล่าวถึงคนที่โง่เซ่อหรือคนตัวใหญ่แต่ไม่ฉลาดฮะ โอ้โหดีนะฮะที่เราเป็นคนโตไม่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยก็ ต่อให้โง่ก็น่าจะไม่โดนคำว่าควายได้เนาะ <laughs> นะครับ แต่ทีนี้ไอ้คำ ว่าควายที่เป็นแบบความหมายแบบที่สองฮะที่ใช้ในการด่าว่าโง่เนี่ย เนาะ มันถูกบรรจุความหมายฮะครั้งแรก ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ย ใน ฉบับปีพุทธศักราช 2534 หลังผมเกิดอยู่2 ปีเอง มันแสดงว่า คนไทยเราเริ่มบรรจุความคำว่าควายเนี่ยในการด่าฮะ ลงเป็นทางการเลยเป็น Official ลงในพจนานุกรมเลย โอ้โหตั้งแต่ปี34นานมากเลย นะครับ ทีนี้ แล้วเหตุไฉนอ่ะทำไม เราถึงไปใช้คำว่าควายเปรียบเทียบกับคำว่าโง่ เราลองไปเจออันหนึ่งฮะก็คือ มันมีตำนานหนึ่งฮะเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน เรื่องเล่าที่มาของสำนวนคำว่าโง่เหมือนควาย จากทางแถบภาคอีสานนะของประเทศไทย โดยเรื่องมีว่าครั้งหนึ่งฮะ พญาแถนเนี่ยได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่ๆเหล่ามนุษย์เนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขนะฮะ แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ย มนุษย์เนี่ย ก็เกิดปัญหา อะไรเอ่ยเกิดปัญหาอาหารไม่เพียงพอ เพราะเหล่ามนุษย์เนี่ยกินตลอดเวลากินทั้งวันกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจับเลยกินไม่หยุดไม่หย่อน ก็เลยเรื่องนี้ก็เลยเดือดร้อนถึงพญาแถนฮะต้องแก้ปัญหาโดยพญาแถนเนี่ยก็เลย ส่ง เจ้าแม่โพสพเนาะหรือพระแม่โพสพเนี่ยเกี่ยวกับการปลูกข้าวเลยเนาะ มาสอนมนุษย์นะฮะทำนาแล้วก็ส่งเทวดาเนี่ยฮะมาช่วยสอนเลี้ยงสัตว์ แต่ถึงอย่างไรฮะพอมนุษย์เนี่ย ปลูกข้าวก็เป็นเลี้ยงสัตว์ก็เป็นแต่ก็ ผลิตอาหารเนี่ย ไม่เพียงพอไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์เพราะว่าอะไรมนุษย์ก็กินไม่หยุดไม่หย่อนสักที ดังนั้นเนี่ยฮะ พญาแถนก็เลยแก้ปัญหาโดยการให้พรเนาะ blessing เลย bring ขึ้นมานะฮะ ผ่านทางสัตว์ตัวหนึ่งฮะ ซึ่งชื่อว่าควาย ถ้าเป็นอีสานเขาไม่เรียกว่าควายเนาะเขาจะเรียกว่า สระอาหาย นะครับ พญาแถนก็เลยรับสั่งฮะกับควายว่า ไอ้เจ้าควายเจ้าจงไปบอกมนุษย์ว่าให้มนุษย์เนี่ยนะ กินอาหารเนี่ย3 วันต่อ1มื้อพอ โอ้เพื่อให้อาหารเพียงพอฮะบอกกิน3วันต่อ1มื้อก็คือ พอครบ3วันค่อยกินมื้อนึงอะไรเงี้ย ควายเนี่ยฮะโอ้โหก็เลยรับพรนั้นนะเพื่อเอาไปบอกต่อกับเหล่ามนุษย์เนาะ แต่ขณะที่เดินทางเนี่ยเพื่อจะไปบอกพร ของพญาแถนนะ ไม่รู้ว่ากระเทือนหรือว่ารีบลนหรืออะไรยังไงก็ตาม อาจจะไปกระทบกระเทือนกับชั้นบรรยากาศในแต่ละช่วงช่วงก็เลยกระเทือนลืมฮะ ควายก็เลยบอกผิดฮะบอกว่าไอ้เจ้ามนุษย์ทั้งหลายแหล่พญาแถนเนี่ยได้มีพรเนาะ มามอบกับพวกเจ้าบอกต่อไปเนี้ย พวกเจ้าเนี่ยจะต้องกินอาหารเนี่ย3มื้อต่อ1วัน แต่พญาแถนบอกว่า3วันต่อ1มื้อ ดังนั้นเนี่ย เจ้าควายเนี่ยบอกผิดแล้วฮะไปบอก3มื้อต่อ1วันเรื่องนี้ก็เลย ไปทราบถึงพญาแถนพญาแถนก็เลยโอ้โหหงุดหงิดเลยฮะหงุดหงิดงุนง่าน ส่งพระแองกี้เลยนะ Angry Bird เลยว่าโอ้โหทำไมอย่างนี้เนี่ยฮะบอกว่า3วันต่อ1มื้อทำไมไปบอก3มื้อต่อ1วันก็เลยบอกว่า ไอ้ควายไอ้เจ้าโง่ข้าบอกให้มนุษย์เนี่ยกินข้าวกินอาหารเนี่ย3วัน ครั้งหนึ่งไม่ใช่3ครั้ง ต่อ1วัน ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการลงโทษที่เจ้าเนี่ย ไปบอกอะไรผิดๆเนี่ยนะ จงไปช่วยมนุษย์เนี่ยไถนากันแล้วกัน นั่นก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าเนาะ เป็นแบบสนุกสนานเฮฮา ตามภาษาคนอีสานนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนฮะหลายท่านคงไม่เชื่ออยู่แล้วว่า คำว่าโง่เหมือนควายเนี่ยมันจะเกิดจากตำนานนี้ เพราะว่า แหมเทวดาเนาะเราเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีหรอก ดังนั้นเราก็เลย น่าจะย้อนกลับไปดูฮะ ว่าเดิมทีเนี่ยควายเป็นสัตว์ป่าเนาะ เป็นสัตว์ป่าทั่วไปฮะแต่โดยสัญชาตญาณเนี่ย ควายเนี่ยมันสามารถฝึกฝนกันได้ฮะ ฝึกทำให้เชื่องได้ดังนั้นเนี่ยมนุษย์ก็เลยนำควายเนี่ยฮะ มาใช้แรงงาน ในการทำพวกกสิกรรมเกษตรกรรมเนาะปลูกข้าวซึ่งตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้วเรารู้ตั้งแต่สมัยสุโขทัย ว่า พื้นฐานหลักเลย เรา อาหารต่างๆ อู่ข้าวอู่น้ำ แน่นอนก็คือการปลูกข้าว ดังนั้นเนี่ย อาชีพที่สำคัญเลยสมัยสุโขทัยก็คือ การทำนาดังนั้นสิ่งเขาเรียกสัตว์ที่จะช่วยในการปลูกข้าวก็คือควายนั่นเอง ดังนั้นก็เลย อาจจะไปมองถึงเรื่องของ ลักษณะนิสัยฮะ ในเรื่องของลักษณะนิสัยว่า ควายเนี่ยฮะเอาจริงๆเนี่ย มนุษย์อาจจะไปมองว่าควายเป็นสัตว์ที่ เชื่อทำอะไรสั่งอะไรก็ทำหมดไม่มีโกรธไม่อะไรเอาห่วงเนาะ ไปเจาะจมูกเนี่ย มันก็ไม่ว่าไม่อะไร ยอมถูกเฆี่ยนถูกตียอมไม่มนุษย์ ลากจูงไปแม้จะต้องลากไอ้คันไถหนักๆเนี่ย มันก็ไม่หนีไม่ขัดขืน นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนควายเนี่ย ยอมทำตามทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไขแหม มาเหมือนมีความรักก็เช่นกันเนาะไม่มีเงื่อนไขนั่นแสดงว่าคนมีความรักหลงทุกอย่างเนี่ย ก็โง่เหมือนควายได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งไอ้พฤติกรรมเหล่านี้ยอมทำทุกอย่างเนี่ย มนุษย์ก็ชอบข่มเนาะ ก็เลยดูเหมือนว่าเป็นพฤติกรรมโง่ๆฮะ เลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่แปลกที่ผู้ไทย ไม่ใช่ผู้ไทยคนไทยเนี่ยผู้ที่มีสมองอันชาญฉลาดเนี่ยมองว่าควายเนี่ย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์นะที่มีความฉลาดหลักแหลมเหมือนกับมนุษย์นั่นเองฮะ มันก็เลยกลายเป็นการเปรียบเทียบเนาะว่า ควายเนี่ยมันโง่ แต่เอาจริงๆนี่เรามองว่าควายมันไม่ได้โง่นะมันฝึกกันได้มันฉลาด นะฮะ แต่เรามองว่าควายเขามีความ จงรักภักดีมากกว่า เรามองอย่างนั้นนะฮะดังนั้นควายโอ้โหเป็นสัตว์ที่น่าสงสารเนาะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับภาษาต่างประเทศว่า เฮ้ยเมืองนอกเนี่ยเขามีด่าไหมคนไทยเรายังมีด่าว่าโง่เหมือนควายเนี่ย ภาษาอังกฤษเรารู้อยู่แล้วคำว่าโง่มันมีพวกอะไร stupid ignorant innocent ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเอาสัตว์มาเปรียบเทียบเนี่ยเมืองนอกมีไหม เอามาดูประเทศแรกเลยฮะประเทศแรกคือประเทศจีนเลย จีนแผ่นดินใหญ่ฮะก็มีการเปรียบเทียบ กับสัตว์เนาะเวลาด่าว่าโง่เนี่ยเขาเปรียบเทียบกับอะไรรู้ไหมฮะ เปรียบเทียบกับเต่าฮะ โดยคนจีนจะมีคำด่าเนาะเหมือนประมาณว่าด่าว่าหวังบาดัน ซึ่งหวังบาเนี่ย ก็จะมีความหมายแปลว่าเต่าหรือตะภาพน้ำนะฮะ ก็เลยคนจีนก็เหมือนจะด่าประมาณนั้นไอ้เต่าโง่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ถ้าก็เป็นแบบทางอังกฤษ ก็มีคำด่า โดยการใช้สัตว์เนี่ย มาเปรียบเทียบเปรียบเปรยกับคำว่าโง่เหมือนกันก็คือ ลานั่นเองฮะ ซึ่งลาในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dumb เนาะ dumb dumb at ไม่ใช่ dumb อะ donkey ฮะ donkey แปลว่าลาเนาะ ซึ่งเขาก็ด่าว่า dumb as a donkey dumb as a donkey หรือ dumb donkey ก็คือเหมือนประมาณไอ้ลาโง่เนาะ ซึ่งลานี่เราอาจจะเทียบได้ว่า เป็นสัตว์ที่ใช้แรงงานเนาะเราดูหนังคาวบอยเนี่ย เห็นไหมคาวบอยเท่ๆเนาะฮิฮาฮิฮาเนี่ยเขาไม่ได้ขี่ลาเนาะ เขาเอาลาเนี่ยไว้แบกของ คอยบรรทุกของแต่เวลาขี่เป็นยานพาหนะเป็น vehicle เราใช้ ม้า ดังนั้นลาเนี่ยเขาก็เลยอาจจะมองว่าลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่โง่ยอมแบกของหนักๆประมาณนั้นมั้งนะครับ ทีนี้ ถ้า อีกประเทศหนึ่งล่ะเอาลองมา อย่างประเทศ เยอรมันเยอรมนีมัน เยอรมนีก็มีคำด่าเหมือนประมาณว่าbloody tomato bloody tomato ซึ่ง tomato เนาะคำก็คล้ายภาษาอังกฤษเลยคือคำว่าอะไร tomato ก็คือ ด่าเหมือนประมาณว่าไอเซอร์ซุ่มซ่ามซึ่ง tomato บอกแล้วว่ามันคล้ายกับคำว่า tomato ที่แปลว่า มะเขือเทศ ซึ่งก็คงด่าประมาณว่าโอ้ยไอ้มะเขือเทศโง่อะไรประมาณนั้น ซึ่งมะเขือเทศมันโง่ยังไงอะเราก็ไม่รู้ด้วยกันนะครับนั่นซึ่งคือความแตกต่างของแต่ละประเทศฮะที่เอา สัตว์เนาะหรือสิ่งของต่างๆฮะมาเปรียบเปรยเปรียบเทียบ ในการใช้ ด่าแทนคำว่าโง่นั่นเองครับ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับ EP แรกนะของ TeacherBuff Podcast มาถึง EP แรกเราก็เริ่มเกี่ยวกับเรื่องควายกันเลยนะแหม่เถื่อนจริงๆนะฮะ ตรงไหนไม่เข้าใจหรือผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ ติชมกันได้นะครับบอกกันได้หรืออยากให้มาเล่าเรื่องอะไรหรือสงสัยอยากรู้เรื่องอะไร ให้ผมไปหามา ผมก็จะหาและมาเล่าให้คุณฟังตามสไตล์ TeacherBuff Podcast นั่นเองฮะ เอาละครับสำหรับ EP นี้ พอเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมฮะติดตามได้ทางแฟนเพจ YouTube Joox Spotify SoundCloud และ Blockdit นั่นเองนะครับ ตอนนี้เพียงพอครับผมแต่เพียงแค่นี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม